เคนประเคนตอนนี้จะประเคนต้นกาลประพฤกษ์แล้ว ต้นกาลประพฤกษ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไร เกิดขึ้นเมื่อศาสนาพระศรีอานจะมาถึง และต้นกาลประพฤกษ์นี้จะเกิดได้บ้านหนึ่งเกิดได้ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งนี่จะมีลูกลูกมันเท่าบาท มีลูกเดียว แล้วจะเอารสหวานรสเปรี้ยวรสมันรสเค็มรสอะไรมันจะมีอยู่ในบาตร เสร็จแล้ว ตอนเช้าไปปลด ตอนเย็นก็ออกมา ตอนเย็นไปปลดตอนเช้าก็ออกมา เป็นอย่างนั้นตลอดชีวิตไม่ต้องไปทำมาอะไรมันก็เกิดมาให้ เธอจึงเรียกว่าต้นกาลประพฤกษ์ จะเกิดขึ้นในศาสนาพระศรีอาน เราไม่เอาละเราเอาศาสนาพระพุทธเจ้าเราเลย
สาธ
ให้ทุกุคนได้สำเร็จ
สาธ
สมุความปรารถนาเถิ
สาธ
ด สาธุ
ุ สาธุ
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 หลับหลับหลับ
อ่ะหนึ่งสองสามสาธุ สาธุ สาธุ ยกอ่ะ
เอาตัวแทนใส่ใส่มาเลย
อ่า
ตัวแทนครอบครัวใส่มาเลย
ไหนเอาได้
อ่าดอกไม้ครับดอกไม้
ได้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 
โอ้ย
อ้าว ต่อไปนี้จะประเคนแล้วเมื่อกี้นี้ไม่ได้ประเคน เวลานี้ คุณสิริทัศน์ ได้ถือต้น สายสิญจน์ ที่ไปวงล้อมต้นกาลประพฤกษ์หลายร้อยต้น เพื่อถวายให้แก่หลวงพ่อ ขอให้ทุกคนตั้งใจ แล้วฟังหลวงพ่อนับ แล้วถ้าถึงสามเมื่อไหร่แล้วก็ให้พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม
สาธุ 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 อนุโมทามิ
หลวงพ่อครับนิมนต์หลวงพ่อตอบรับ อยู่ถึงร้อยยี่สิบปีให้ลูกศิษย์ชื่นใจนะครับ
น้ำดอกไม้มาดอกไม้มา ดอกไม้มา
ตอบตอบยังไงก็ตอบได้
เอาดอกไม้
โยมอย่าเพิ่งตายก่อนก็แล้วกัน
สาธุ พ่อรับดอกไม้
ไม่ให้โยมตาย
หลวงพ่อรับรับ รับดอกไม้อ่ารับแล้วรับแล้
ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็ง
ว สาธุ สาธุ สาธุ
อนุโม
อนุโมทาม
ทามิิ
หลวงพ่อรับแล้ว อ่าแต่ว่าโยมอย่าเพิ่งตายก่อน